สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักร้อยบน งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักร้อยนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขเด่นหลักร้อยบนสรุปเลข 10 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขเด่น หาเลขตัวเด่นปักหลักร้อยบน เป็นแนวทางการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณเพื่อหาเลข เด่นหลักร้อยบนนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 10 สูตร ใน 10 สูตรนั้นวิธีการคิดการคำนวณผมก็ได้ใช้ เลข สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ รางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัว ล่างและ 3 ตัว 4 ครั้งนะครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรนะครับ ทั้ง 10 สูตร ก็มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ วิธีการคิดการคำนวณในสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสน บวกหลักร้อยครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 8 ครับ หลักร้อยคือ 5 ครับนำแสนบวกร้อย และก็บวกด้วยเลขคงที่คือเลข 7 ครับ แสนบวกร้อยบวก 7 นะครับ เท่ากับ 8 บวก 5 บวก 7 นะครับ ในสูตรนี้ครับแสนบวกร้อยบวก 7 เท่ากับ 8 บวก 5 บวก 7 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ครับ 13 บวก 7 เท่ากับ 20 ครับ เอา 2 เมื่อได้เลขบวกผลบวก 2 ตัวเอาตัวหลังครับ ยึดตัวหลังเป็นหลักครับ ได้ 0 นะครับ ได้ 0 ก็เขียน 0 นะครับ นับถอยหลังลดลงมา 1 แต้มคือ 9 ครับ และก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักหมื่นบวกหลักร้อยและบวกด้วยเลขคงที่คือเลข 7 ครับ หลักหมื่นรางวัลที่ 1 ก็คือ 3 ครับ บวกหลักร้อยคือ 5 ครับ แล้วก็บวกเลขคงที่คือ 7 นะครับหมื่นบวกร้อยบวก 7 เท่ากับ 3 บวก 5 บวก 7 ครับ 3 บวก 5 เท่ากับ 8 ครับ 8 บวก 7 เท่ากับ 15 นะครับ ได้เลข 2 ตัว 9 ตัวหลังครับยึด 5 เป็นหลักครับได้เลข 5 ก็เขียน 5 นะครับนับลดลงจาก 5 1 แต้มคือ 4 ครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับต่อไปสูตรที่ 3 นะครับให้นำหลักพันบวกหลักร้อยบวก 7 ครับหลักพันรางวัลที่ 1 นะครับคือเลข 1 ครับบวกหลักร้อยคือเลข 5 ครับและบวกเลขคงที่คือเลข 7 ครับสูตรที่ 3,000 บวกร้อยบวก 7 เท่ากับ 1 บวก 5 บวก 7 นะครับ1บวก5เท่ากับ 6 ครับ6บวก 7 เท่ากับ 13 นะครับเอา 3 ตัวหลังนะครับยึดเลข 3 ตัวหลัง ได้ 3 ก็เขียน 3 ครับนับถอยหลังลงมา 1 แต้มนั่นคือลด 1 แต้มครับคือ 2 ครับแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลังครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับนี่คือสูตรที่ 3 ครับต่อไปสูตรที่ 4 นะครับให้นำหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก 7 ครับสูตรที่ 4 100บวก100บวก7ครับหลักร้อยรางวัลที่ 1 คือ 5 ครับบวกตัวเองครับ5บวก5และบวกเลขคงที่คือเลข 7 นะครับสูตรที่ 4 ครับ100บวก100บวก7เท่ากับ5บวก5บวก7ครับ5บวก5เท่ากับ 10 ครับ10บวก7เท่ากับ 17 นะครับได้เลข 7เอา 7 ตัวหลังเป็นเลขตัวตามสูตรเลยครับได้เลข 7เขียน 7 นับถอยหลังลงมา 1 แต้มคือ 6 ครับแล้วก็บวกต่อเพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลักครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4 นะครับนี่คือสูตรที่ 4 ครับต่อไปสูตรที่ 5 นะครับสูตรที่ 5 ให้นำหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักร้อยและบวกเลขคงที่คือ 7 ครับหลักหน่วยบนคือ 7 นะครับบวกหลักร้อยคือ 5 ครับแล้วก็7บวก5และบวกเลขคงที่คือ 7 ครับเท่ากับ7บวก5บวก7นะครับสูตรที่ 4 ครับร้อย สูตรที่ 4 ดูสูตรที่ 5 นะครับหลักหน่วยบวกร้อยบวก7ครับเท่ากับ7บวก5บวก7ครับ7บวก5เท่ากับ 12 12บวก7เท่ากับ 19 ครับ ได้ 19 9 ตัวหลังครับได้ 9 ก็เขียน 9นับถอยหลังลงมา 1 แต้มคือ 8 ครับแล้วบวกเพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6 นะครับนี่คือสูตรที่ 5 ครับ ต่อไปสูตรที่ 6 นะครับให้นำหลักร้อยครั้งที่ 1 หลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักร้อยบนและบวก 7 ครับหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 คือ 4 ครับ บวกหลักร้อยบนคือ 5 ครับและบวกเลขคงที่คือเลข 7 ครับเท่ากับ4บวก5บวก7นะครับ หลักร้อย 3 ตัวครั้ง 1 บวกร้อยและบวก7เท่ากับ4บวก5บวก7ครับ4บวก5เท่ากับ9กับ9บวก7เท่ากับ 16 นะครับ ได้ 16 ก็เอาเลข 6 เป็นตัวเลขทำสูตรเลยครับได้เลข 6 ก็เขียน 6 นะครับ นับลดลงมา 1 แต้มคือ 5 ครับแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3 ครับนี่คือสูตรที่ 6 นะครับ ต่อไปสูตรที่ 7 นะครับ ให้นำหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักร้อยบวก 7 นะครับหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ออก 4 8 9 ครับหลักหน่วยคือ 9 ครับ บวกหลักร้อยคือ 5 ครับแล้วก็บวกด้วย 7 ครับ9บวก5บวก7นะครับสูตรที่ 7 ครับหน่วยครั้งที่ 1 บวกร้อยบวก7เท่ากับ9บวก5บวก7ครับ9บวก5เท่ากับ 14 นะครับ 14บวก7เท่ากับ21นะครับ21เอา1ตัวหลังนะครับได้1ก็เขียน1นับลด1แต้มคือ0ครับแล้วบวกเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลังครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนี่คือสูตรที่7ครับต่อไปสูตรที่8นะครับให้นำหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2บวกหลักร้อยบนบวก7ครับหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2หลักหน่วย3ตัวล่าง ครั้งที่2นะครับหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2ก็คือ4ครับบวกหลักร้อยบนคือ5ครับและบวกด้วยคงที่คือเลข7ครับ4บวก5บวก7นะครับ สูตรที่8ครับหน่วย3ตัวล่างที่2บวกร้อยบนบวก7เท่ากับ4บวก5บวก7 4บวก5เท่ากับ9ครับ9บวก7เท่ากับ16นะครับได้16เอา6ตัวหลังมาเลขทำสูตรนะครับได้เลข6ก็เขียน6อะไรนะครับ ก็นับลดถอยหลังมา1แต้มคือ5ครับแล้วก็บวกจากเลข5ขึ้นไปให้ได้เลข9หลักครับ9ตัวครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่8ครับต่อไปสูตรที่9นะครับสูตรที่9ให้นำหลักร้อย ครั้งที่3นะครับหลักร้อยครั้งที่3บวกหลักร้อยบนและบวก7ครับหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3นะครับคือ5ครับบวกหลักร้อยบนคือ5ครับและบวก7ครับนะบวก7ได้คงที่ครับร้อยครั้งที่3บวกหลักร้อยบนและบวก7เท่ากับ5บวก5บวก7ครับ5บวก5เท่ากับ10 10บวก10บวก7เท่ากับ17นะครับเอา7เลขตัวหลังนะครับได้7ก็เขียน7ครับนับลด1แต้มคือ6ครับและก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักคือ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่9นะครับต่อไปสูตรที่10นะครับ สูตรที่10ให้นำหลัก10 2ตัวล่างบวกหลักร้อยบนบวก7ครับหลัก10 2ตัวล่างคือ2ครับ บวกหลักร้อยบนคือ5ครับและบวกเลขคงที่คือเลข7นะครับเท่ากับ2บวก5บวก7นะครับสูตรที่10ครับ10ล่างบวกร้อยบนบวก7เท่ากับ2บวก5บวก7 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ครับได้เลข14เอา4ตัวหลังครับยึด4ไว้นะครับตัวหลังนะครับยึด4ก็นับถอยหลังลงมา1แต้มคือ3ครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปจากเลข3ให้ได้เลข9ตัวครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับนี่คือสูตรที่10ครับเมื่อได้เลขทั้ง10สูตรนะครับ ได้เลขปักหลักร้อยทั้ง10สูตรก็จะนับแต้มชนกันนะครับนับแต้มชนก็ เลขตัวไหนที่ชนทั้ง10สูตรจะเป็นเลขเด่นเลขปักหลักร้อยบนนะครับมานับแต้มตั้งแต่เลข1ไปนะครับ มาดูเลข1กันก่อนนะครับมานับแต้มเลข1ก่อนว่าจะชนกี่สูตรนะครับ1สูตร2สูตร สูตรที่3ไม่มีเลข1ครับเลข1ไม่มีก็ตัดออกไปครับข้ามไปเลยนะครับ ต่อไปเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร สูตรที่10ไม่มีเลข2ครับสูตรที่10ครับเลข2หลุดก็ข้ามไปนะครับเลข2ครับต่อไปเลข3นะครับ เลข3 1สูตร สูตรที่ 2 เลข 3 ไม่มีก็ผ่านไปเลยครับเลข 3 ไม่มีคือหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็ไม่ต้องนับต่อครับ ต่อไปเลข4นะครับเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรสูตรที่6นี่ไม่มีเลข4นะครับเลข4ในสูตรที่6ไม่มีก็ผ่านข้ามไปเลยครับไม่ต้องนับต่อครับต่อไปเลข5ครับเลข5 1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4เลข5ก็ไม่มีนะครับเลข5หลุดนะครับสูตรที่4ก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข6ในชน10สูตรนะครับชน10สูตรคือตัวที่1นะครับชน10สูตรก็คือเลข6ครับ เขียนเลข6ไว้นะครับชน10สูตรครับต่อไปเลข7ครับ ดูเลข7นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร สูตรที่5เลข7ไม่มีก็ข้ามไปนะครับผ่านไปครับต่อไปเลข8ครับ เลข8ในสูตรที่1ไม่มีเลข8นะครับในสูตรที่1เลข8ไม่มีก็ข้ามไปนะครับเลข8ไม่มีก็ผ่านไปต่อไปเลข9ครับเลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร สูตรที่7เลข9ไม่มีนะครับสูตรที่7เลข9หลุดนะครับเลข9หลุดไม่มีนะครับในกลุ่มนี้เลข9ไม่มีก็ต้อง ข้ามไปครับเหลือตัวสุดท้ายครับเหลือเลข0ครับมานับแต้มเลข0นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับตัวสุดท้ายคือเลข0ครับตัวสุดท้ายเลข0ชน10สูตรนะครับ ก็ชน10สูตรทั้งหมด เลข10ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ใน10สูตรที่นับแต้มเด่นชนกันทั้ง10สูตรแล้วเลขที่ชนกันทั้ง10สูตร จะเป็นเลขเด่นปักหลักร้อยบนนะครับ การสรุปตัวเลขสูตรชนกันก็ ชนเด่นก็เหลืออยู่2ตัวครับ6กับ0ครับเลข6กับเลข0เป็นเลขเด่นปักหลักร้อยบนจะมาหรือไม่นะครับในสูตรนี้จะมาหรือไม่ก็มารอสรุปมารอลุ้นกันในงวดวันที่16มิถุนายน2563นะครับ เลขชนเด่นปักหลักร้อย จะเป็นเลข6หรือจะเป็นเลข0ก็มารอสรุปมารอลุ้นกันนะครับที่ผมได้หาข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลแนวทางหาเลขปักหลักร้อยบนนะครับโปรดใช้ พิจารณญาณในการรับชมนี่นะครับเพราะว่าข้อมูลเป็นการคำนวณ ตามสถิติย้อนหลังนะครับแต่สถิติเดินหน้านั้น จะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ก็ใช้ การพิจารณาด้วยการรับชมของตัวท่านเองนะครับ นี่เป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมได้หาข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลรวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ